สวัสดีค่ะ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีคน พี เอ็ม มาหาอ้อม แล้วก็มีมาสอบถามในแชท แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะว่า จะทานอาหารยังไงนะคะ ไขมันเท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ หลายคนบอกว่าทานคีโตมานานแล้วอะค่ะ แต่น้ำหนักไม่ลงเลย บางคนก็น้ำหนักลงแค่ สองสาม เดือนแรกแล้วก็ค้างไปเลย ไม่ลงอีกเลยอะไรอย่างเงี้ย พอคุยกันจริงๆอะอ้อมก็เลยมองเห็นปัญหาค่ะว่าทาน low carb ใช่ค่ะ แต่ว่าร่างกายไม่เข้าคีโทซีสอันเนี้ยอ้อมบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณทานคีโตถูกต้องอะแล้วร่างกายคุณอยู่ในคีโทซีสอะโอกาสที่คุณทานคีโตไป หก เดือน หนึ่ง ปีแล้วน้ำหนักจะไม่ลงอะค่ะ เป็นศูนย์นะคะ อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ เพราะว่า fat cell จะโตได้ หนึ่ง ต้องมีพลังงานให้เขา สอง ต้องมีฮอร์โมนอินซูลินมาสั่งให้เขาโต ถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งอะ fat cell ก็จะไม่โตค่ะ ไม่ว่าพลังงานจะเข้าแค่ไหน fat cell ก็จะไม่โต ทีนี้คุณจะเข้าคีโทซีสได้ อินซูลินคุณต้องต่ำค่ะ ถ้าอินซูลินคุณสูงอ่ะ คุณจะเข้าคีโทซีสไม่ได้ ยกเว้นที่ไปซื้ออาหารเสริมมาเพิ่มคีโตน อันเนี้ยไม่ได้การันตีว่าน้ำหนักคุณจะลงนะคะ จริงๆเป็นผลเสียด้วย เดี๋ยวไว้อ้อมคุยอีกทีนะเรื่องเนี้ย อินซูลินสูง ร่างกายจะไม่ผลิตคีโตน ถ้าร่างกายคุณอยู่ในคีโทซีสหมายความว่าอินซูลินคุณต่ำ ถ้าอินซูลินคุณต่ำ หมายความว่า fat cell คุณนะคะ เขาจะไม่โต เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะอ้วน หมายความว่าสัดส่วนคุณจะขยายจากการทาน ketogenic diet เป็นศูนย์ค่ะ เนี่ยเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะ คุณสังเกตได้จากคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนาะ ต่อให้คุณให้เขาทานวันละ เจ็ดพัน แคลอรี่อะค่ะ น้ำหนักเขาก็จะไม่ขึ้น เพราะน้ำหนักเขาขึ้นไม่ได้ ร่างกายเขาไม่สะสม fat ทีเนี้ย คนที่ทานคีโตแล้วน้ำหนักไม่ลง บอกว่าทานคีโตแล้วไม่ได้ผลเนี่ย คือร่างกายเข้าคีโทซีสไม่ได้ค่ะ อย่างน้องคนนึงนะคะ พอดีอ้อมเพิ่งเริ่มคุยกับน้องเขาอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็คุยกันมาสักหลายวันแล้วแหละ น้องเขาเป็นเคสพิเศษที่หายากเลยนะคะ เอาจริงๆแล้วว่า คือเขาสูง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็หนัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ fat เขาอยู่แบบ สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย visceral fat เขาอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่ง เลยนะคะ แล้วน้องเขาเปลี่ยนมาทานแบบนี้ทำไม เขาไม่ได้มาทานแบบเนี้ยเพื่อลดน้ำหนักนะคะ เพราะน้ำหนักเขาอยู่ตัวแล้ว เพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่แข็งแรงอะค่ะ เพราะว่า เขาต้องจับกัดแคลอรี่อยู่ที่ หกร้อยถึงเก้าร้อย ต่อวัน ก็คือเขา rotate แคลอรี่นะคะ แต่ rotate อยู่ระหว่าง หกร้อยถึงเก้าร้อย แล้วก็เนื่องจากว่าแคลอรี่ที่ทานมันน้อยมาก ทำให้สารอาหารที่เขาได้ไม่พอ เขาก็จะมีคอลเลกชันวิตามินนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยน้องเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากใช้ชีวิตอย่างนี้อีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เริ่มมาเจอแบบ ทานคีโตทาน carnivore เนี่ย สามารถทานอาหารได้ในปริมาณที่มากขึ้น แล้วก็น้ำหนักอะไม่ค่อยขึ้น น้องเขาก็อยากจะสุขภาพดีอะค่ะ แล้วทีนี้น้องเขาก็มาทาน ketogenic diet ใช่ไหมคะ แต่ปัญหาคือ น้องเขาไม่ได้ทานไขมันนะคะ คือน้องเขาอยู่ในโลกที่ถูกสอนให้กลัวไขมันเนาะ อ่า เขาจะรู้สึกว่าถ้าทานไขมันปุ๊บมันจะสะสม น้องเขาก็จะแบบเขาจะทานโปรตีนให้เยอะๆ แล้วก็ให้ร่างกายมันเปลี่ยนโปรตีนเป็นพลังงาน อันนี้อ้อมพูดไว้ใน episode แรกๆแล้วนะคะว่าร่างกายเราอะใช้พลังงานจากไขมันหรือคาร์โบไฮเดรต สำหรับโปรตีนเนี่ยร่างกายเราอะเขาจะเก็บไว้สร้างกล้ามเนื้อเอาไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนาะ เขาก็จะพยายามไม่เอาไปใช้เป็นพลังงาน แล้วถ้าเขาจะเปลี่ยนโปรตีนเป็นพลังงานนะคะ มันเสียทรัพยากรเยอะแล้วมันมีของเสียเยอะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยร่างกายเขาจะไม่ทำนะคะ นานๆทีอ่ะเราปล่อยให้ร่างกายใช้โปรตีนเป็นพลังงานได้ค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายใช้โปรตีนเป็นพลังงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จะทำลายร่างกายมากนะคะ เหมือนที่อ้อมเล่าให้ฟังเนาะ rapid starvation นะคะ คนที่ทานโปรตีนเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไขมัน ไม่มีคาร์โบไฮเดรตเข้าเลยอะ ต่อให้มีโปรตีนเยอะแค่ไหนอะค่ะ คุณก็จะเสียชีวิตภายในประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่า ร่างกายไม่สามารถดูดซึมวิตามินและสร้างฮอร์โมนได้ค่ะ เขาต้องการไขมันด้วย เขาเรียกว่า rapid starvation ค่ะ เพราะเนื้อกระต่ายเนี่ยไม่มีไขมัน ถ้าสมมติคุณแบบติดเกาะหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเกาะนั้นมีแต่กระต่ายให้ทานนะคะ คุณก็จะเสียชีวิตในเวลาไม่นานนะคะ ทีนี้อ้อมรู้ได้ยังไงว่าน้องเขาไม่เข้าคีโตซีส เพราะว่าน้องเขาเล่าให้อ้อมฟังนะว่าแบบ คือเขาจะมีเวลากินที่แบบแน่นอนชัดเจนมาก น้องเขาบันทึกทุกอย่างลงแอปอะนะคะ ทานอะไรชั่งตวงวัดเป็นขีดๆเลยนะ ก็มาถึงตรงที่ว่า เขาต้องทานเป็นเวลา ถ้าเกิดมันเลยเวลาอาหารแล้วเขาไม่ได้ทานเนี่ย อารมณ์เขาจะขึ้นมาก เขาจะแบบเหวี่ยงเลยอะไรอย่างเงี้ย อ้อมก็แบบเนี่ยคือสัญญาณของคนที่เข้า fat burning mode ไม่ได้ ก็คือน้องเขาว่าตัดแป้ง ตัดน้ำตาล แต่ทานอกไก่กับผักเท่านั้น อันนี้มันเป็นแนวการทานอาหารคลีนนะคะ ก็คือ low carb ไม่ใช่คีโตเนาะ ที่แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนที่อ้วนมากอย่างอ้อมอ่ะ มันก็ยังพอไปได้นะคะ เพราะถึงเวลาจริงๆแล้วว่าร่างกายมันก็จะแบบ เอาไขมันที่อยู่ในตัวมาใช้เนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องไทรอยด์ผมร่วงฮอร์โมน แต่ก็ยังพอไปได้ค่ะ ถูๆไถๆเอาไขมันเก่ามาใช้ก่อนอะไรเงี้ย แต่น้องเขาอะไขมันเก่าก็ไม่มี แล้วก็ไม่ทานไขมันเข้าไปนานมากไงคะ พอน้องเขาไม่ค่อยทานไขมันใช่ไหม ร่างกายก็จะห่วงไขมันอยู่แล้ว ไขมันในร่างกายก็ไม่มี แล้วก็ไม่มีไขมันใหม่เข้ามา ร่างกายก็ไม่เข้าคีโตซีสค่ะ คือน้องเขาทาน low carb มาจนประจำเดือนหายอะค่ะ ไปสองปีแล้วนะ แล้วถ้ากรณีอย่างน้องเขาเนี่ย อ้อมจะทำยังไง คือถ้าเป็นคนปกติเนี่ย อ้อมจะจับทาน fat สองต่อหนึ่งกับโปรตีนเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีคำนวณโปรตีนลองไปดู episode เก่าๆนะคะ อ้อมสอนไว้ละ ก็ สมมติถ้าต้องทานโปรตีนร้อยกรัมต่อวันเนี่ย อ้อมก็จะให้น้องเขาทาน fat สองร้อยกรัมเลย แต่กรณีน้องเขาเนี่ยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าน้องเขาต้องใช้รูปร่างในการทำงานนะคะ คือข้อแม้ของเขาก็คือ เขาไม่สามารถให้น้ำหนักขึ้นมากๆในช่วงแรกๆได้ อ้อมก็เลยให้น้องเขาค่อยๆเพิ่มแคลอรี่ตอนนี้นะ ก็น้องเขาทานอยู่ หกร้อยถึงเก้าร้อย ใช่ไหมคะ อ้อมก็เลยบอกว่าอย่างน้อยวันหนึ่งอะไม่ให้ทานต่ำกว่า เจ็ดร้อย แล้วก็ให้เพิ่มไปอีก ห้าสิบ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่แคลอรี่ที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดอะค่ะ อ้อมขอให้เป็นแคลอรี่จากไขมันไม่เอาโปรตีนแล้ว แล้วก็อ้อมขอน้องเขาให้เลิกทานไก่ คือไก่เนี่ยเขามีโปรตีนสูงแต่สารอาหารอื่นเขาน้อยไงคะ พอเวลาคุณทานไก่แล้วเนี่ยคุณได้โปรตีนสูงมากมันก็จะนำโด่งเลย เป้าหมายเราก็คือเอา fat กับโปรตีนให้มันมาให้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง คุณทาน fat น้อยกว่าโปรตีนนะคะ ร่างกายมันจะเข้าคีโทซีสไม่ได้นะคะ ปกติแล้วมันจะเข้าไม่ได้ยกเว้นคุณจะมีแบบอย่าง overweight อย่างอ้อมแบบเปอร์เซ็นต์ fat ห้าสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเมื่อก่อนนะเอออันนั้นน่ะยังพอจะเข้าได้บ้าง แต่ก็ยังยากนะคะ ถ้าทำอย่างนั้นไปนานไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนเยอะนะ ประจำเดือนจะหายผมจะร่วง แล้วก็ต่อมหมวกไตก็จะทำงานได้ไม่ดีนะคะ เป้าหมายแรกของอ้อมก็คือพยายามให้ร่างกายเขาได้ไขมันอิ่มตัว ถ้าอ้อมดึงโปรตีนลงมาเร็วไทรอยด์เขาอาจจะมีปัญหาได้ อ้อมก็ต้องให้เขาคงโปรตีนไว้อะค่ะ แล้วก็ให้เพิ่มปริมาณไขมันขึ้นไป จนกว่ามันจะได้หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าเพิ่มทีเดียวน้ำหนักมันจะขึ้นใช่ไหมคะ ก็ต้องให้เพิ่มทีละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แคล ก็คืออาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองอะค่ะ จะให้เขาทานวันละเจ็ดร้อยห้าสิบ แคลอรี่ไปก่อน แล้วพอครบสองอาทิตย์อ้อมจะเพิ่มเป็น แปดร้อย หรือ แปดร้อยห้าสิบ แคลอรี่ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงค่ะ จนกว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันกับโปรตีนเขาจะอยู่ประมาณหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วดูว่า เขารู้สึกยังไงอะค่ะ พอ fat น้องเขาถึงแบบ เจ็ดสิบ กรัมทุกวันนะคะ ร่างกายจะเริ่มปรับเรื่องฮอร์โมนนะคะ อ้อมต้องการให้ประจำเดือนน้องเขากลับมาก่อนนะคะ การที่ประจำเดือนกลับมาเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ว่าร่างกายอะค่ะ เริ่มซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็เริ่มได้รับสารอาหารที่ขาดไปนะคะ พอน้องเขาแบบ เข้าสู่แบบ fat burning mode แล้วอะค่ะ เพราะน้องเขาไม่มีน้ำหนักให้ลดนะคะ เป้าหมายก็คือไม่ให้น้ำหนักเพิ่มเนาะ แต่ให้ทานปริมาณ fat ได้เพิ่มขึ้น พอเราค่อยๆทานเพิ่มขึ้นนะคะ ระบบเผาผลาญเขาก็จะดีขึ้น อ้อมอยากให้น้องเขาไปถึงช่วงประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย แคลอรี่นะคะ สามารถทานอาหารได้ตามที่เขาควรจะทานนะคะ โดยที่ยังรักษารูปร่างของเขาได้อยู่ ที่ระหว่างที่เราเพิ่มแคลอรี่เนี่ย ถ้าน้ำหนักน้องเขาขึ้นจะทำยังไง อ้อมก็จะใช้วิธีการ rotate แคลอรี่อะค่ะ ก็จะทำ protein sparing บ้าง rotate แคลอรี่บ้าง แล้วเดี๋ยวอาจจะใช้การ fast เข้ามาช่วย ก็คือ รักษาปริมาณอาหารที่ทานนะคะ แต่ว่าให้ร่างกายอยู่ใน ketosis นานขึ้น ก็คืออาจจะให้ทานแบบ alternate day fasting ก็คือวันที่ทานก็ทานให้เยอะไปเลย แล้ววันที่ไม่ทานก็คือไม่ทานไปเลย ให้อยู่ใน ketosis นานขึ้น ร่างกายมันก็จะ lean ขึ้นนะคะ แต่สารอาหารมันจะครบเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงสัดส่วนของโปรตีนกับไขมันนะคะ ว่าใครควรจะทานโปรตีนเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่ เพื่อให้ร่างกายเข้าคีโทซีสได้ แล้วจะปรับยังไงให้เข้ากับเป้าหมายของเรานะคะ เรามาเริ่มจากกลุ่มที่ low fat มาก่อนก่อนนะคะ คือถ้าตลอดมาเนี่ยเป็นคนที่ทานแบบ low fat อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะ คือซื้ออาหารทุกอย่างต้องเป็น low fat ทานเนื้อสัตว์ก็จะทานไก่ ทานปลา ทานเนื้อไม่ติดมันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาสลับมาทาน keto carnivore ใหม่ๆอะค่ะ น้ำหนักจะขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ แต่ว่า มันจะไม่ได้แบบขึ้นแบบอยู่ๆก็ตัวเพลขึ้นมาอะไรอย่างงี้นะคะ เวลาเราทานแบบอาหารที่ดีอะค่ะ ตัดพวกน้ำตาลกับแป้ง แล้วก็อาหารแปรรูปทิ้งอะ ร่างกายเขาค่อนข้างจะลีนกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนนะน้ำหนักขึ้นมา ห้ากิโลแต่ดูไม่ออกเลยนะคะ หรือบางคนเนี่ยสัดส่วนลดลงกว่าตอนที่น้ำหนักแบบน้อยกว่านี้ด้วย พอน้ำหนักที่ขึ้นนะคะ ไปขึ้นมวลกระดูกกับกล้ามเนื้อ เมื่อไหร่ถึงจะเริ่มน้ำหนักลง อันเนี้ยแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาประจำเดือนไม่มา มีปัญหาไทรอยด์ มีปัญหาแบบ ต่อมหมวกไตอะค่ะ ที่เขาเรียก adrenal fatigue อะค่ะ ต่อมหมวกไตอะเขาจะผลิตฮอร์โมนสำคัญ สาม ตัวนะคะ ก็จะมีคอร์ติซอลที่เราเรียกว่าฮอร์โมนความเครียดเนาะ แต่ฮอร์โมนตัวเนี้ยเขาจะเป็นฮอร์โมนที่ไว้กระตุ้นเราอะนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญนะเราต้องมี แต่พอเราเครียดมากเกินไปอะก็จะไม่ดีอะค่ะ อินซูลินก็จะออกแล้วก็น้ำตาลจะขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวที่สอง dehydroepiandrosterone นะคะ ดี เอช อี เอ เนอะ ชื่อยาวไม่ต้องจำก็ได้นะคะ ได้จำแค่ว่าตัวนี้เป็นฮอร์โมนตั้งต้นของฮอร์โมนเพศหญิงกับเพศชายนะคะ คือเขาจะเอาฮอร์โมนนี้ไปผลิตเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน เทสโทสเตอโรน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอเราขาดฮอร์โมนตัวเนี้ย เนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบประจำเดือนเราไม่มานะคะ ตัวที่สามก็คือ แอนโดสเตอโรน นะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ควบคุมพวกเกลือแร่ในร่างกายนะคะ พอฮอร์โมนกลุ่มนี้ไม่สมดุลนะคะ เราก็จะเกิดอาการแบบ ตอนเช้าไม่มีแรงไม่อยากลุก ตอนบ่ายง่วงเหงาหาวนอนนะคะ ลุกเร็วๆบางทีก็โลกหมุนทั้งที่น้ำตาลไม่ได้ต่ำ ตอนกลางคืนนอนไม่หลับแต่เหนื่อยตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วชอบตื่นขึ้นมาตอนตีสองถึงตีสี่อะไรอย่างเงี้ย อาการประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจลองไป search อาการแบบต่อมหมวกไตได้นะคะ ลองไปดูเนาะ พอประจำเดือนเริ่มกลับมาเริ่มนอนได้ตลอดทั้งคืนไม่มีปัญหาค่ะ แล้วก็ร่างกายเริ่มไม่ต้องการ fat แล้ว อ้อมบอกเลยนะคะ คนที่มาจากสาย low fat อะ พอเริ่มมาทาน fat สักแป๊บหนึ่งวันแรกๆอาจจะไม่เป็นนะคะ สัก สามสี่ วันอะร่างกายเขาจะแบบอยาก fat มาก เขาจะอยากไขมันมาก คุณจะอยากทานเนื้อติดมัน คุณจะแบบคนที่ไม่ชอบเนยอะค่ะ ทานติดๆกันก็จะแบบชอบเนยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ไม่ชอบรสชาติแต่ก็จะนึกอยากทานขึ้นมา อันเนี้ยเป็นเพราะว่าร่างกายเขาเจอสิ่งที่เขาขาดค่ะ เขาก็พยายามที่จะรักษาตัวเองนะคะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากค่ะ แล้วก็อยากแก้ไขปัญหาสุขภาพ อ้อมแนะนำให้ปล่อยไปเลยนะคะ ช่วงเนี้ย แล้วพอถึงจุดๆหนึ่งอะค่ะ เขาจะหยุดเองนะ เขาก็จะไม่อยากอีกแล้วอะค่ะ ก็ จากที่เคยแบบอยากทานหมูสามชั้นอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้นึกอยากแบบของมันๆอีกต่อไปอะไรเงี้ย และอย่างที่อ้อมเคยเล่านะคะ ไม่ต้องกังวลมากค่ะ ร่างกายเราอะ ชินกับการใช้ไขมันอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะ แล้วเขามีกลไกการป้องกันการใช้ไขมันเนาะ พอร่างกายเราได้ไขมันพอแล้วอะค่ะ สมองเราอะเขาก็จะสั่งให้เราหยุดทานไขมันด้วยการบอกว่ามันเลี่ยนนะคะ ก็จะแบบทานต่อไม่ได้นะคะ ถ้า ร่างกายเราขาดมานานๆนะ แล้วสมองเรายังต้องการไขมันอยู่ เราก็จะกินไขมันไปเรื่อยๆถูกไหมคะ แต่เราก็จะดูดซึมไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า เรามีน้ำดีจำกัด คือร่างกายเรามีถุงน้ำดีอยู่ แล้วเรามีน้ำดีอยู่จำกัดใช่ไหมคะ พอน้ำดีที่เรามีอยู่จำกัดมันหมดอะ มันก็จะเผาผลาญแล้วก็ดูดซึมไขมันไม่ได้ มันก็จะท้องเสียค่ะ มันไม่ได้ท้องเสียทรมานแบบตอนที่เราติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบเยอะๆอะไรอย่างนั้น มันเป็นลักษณะแบบเข้าห้องน้ำมาถ่ายออกมาเหมือนปัสสาวะค่ะ แต่เป็นสีเขียวๆแล้วพรวดออกมาเลย อาจจะหนึ่งสองครั้งหรืออาจจะสามครั้งแล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่ค่อยแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่จะประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนะคะ บางคนก็อาจจะสามเดือนนะ ร่างกายก็จะแบบโอเคแล้ว เขาเริ่มวางใจแล้วว่าจากเนี้ยมีแฟตเข้ามาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ แล้วก็เขาแก้ปัญหาเรื่องพวกฮอร์โมนนะคะ ทุกอย่างกลับมาเริ่มสมดุลแล้ว เริ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นสักแป๊บอะค่ะ น้ำหนักก็จะลง ทีนี้เขาก็จะลงเยอะเลยนะคะ อ้อมยังไม่เคยเห็นใครแบบร่างกายอยู่ในคีโตซีส ไม่ใช่ทานคีโตนะคะ อ้อมหมายถึงร่างกายอยู่ในคีโตซีสนะ หกเดือนขึ้นไปแล้วน้ำหนักไม่ลง สัดส่วนไม่ลงนะคะ อ่ะ ทีนี้มากลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่สองก็คือสไตล์อ้อมอะค่ะ คือกินไม่เลือกเลยเนาะ กินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไขมันเยอะๆ ส่วนใหญ่คนที่มาสไตล์อย่างอ้อมอะค่ะ จะเข้าคีโตซีสค่อนข้างง่าย คือตัดแป้งตัดน้ำตาลปุ๊บ จะเข้าคีโตซีสได้เลยเนาะ อยากช่วยเรื่องการปรับตัวค่ะ ก็ up เป็น หนึ่งจุดห้า fat แล้วก็ หนึ่ง โปรตีนก็ได้นะคะ ประมาณแบบ สมมติโปรตีนร้อยกรัมก็ทาน fat หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วพอสักประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ ก็ปรับมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แต่สัดส่วนของหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่สัดส่วนที่จะอยู่ตลอดไปนะคะ มันจะเป็นสัดส่วนของ fat กับโปรตีนช่วงที่เราลดน้ำหนักเนาะ แล้วก็พอผ่านไปสัก สองสาม เดือนนะคะ อ้อมอยากให้มีวันหนึ่งหรือสองวันนะที่ up fat ขึ้นไป เป็น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ต่อหนึ่งค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อร้อยกรัมโปรตีน สองร้อย กรัม fat ต่อร้อยกรัมโปรตีนเนี่ยประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากสามเดือนนะคะ ที่จะแบบให้ร่างกายแบบคงสภาวะ fat burning mode แล้วก็อยู่ในคีโตซิสได้อย่างราบรื่น แล้วก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องฮอร์โมนต่างๆนะคะ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยคือกลุ่มที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักอะไรใดๆนะคะ แล้วก็สามารถแบบนอนหลับได้ตลอดคืนอะไรอย่างเงี้ย คือกลุ่มที่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำตาล สุขภาพโอเคอย่างเงี้ย แต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนอยู่ ยังแบบตอนกลางคืนนอนได้ไม่ตลอดคืน มีปัญหาเรื่อง ง่วงเหงาหาวนอนอย่างเงี้ย อ้อมอยากให้ไปที่ สองต่อหนึ่งนะคะ แฟตสองร้อยกรัม โปรตีนหนึ่งร้อยกรัม จนกว่าคุณจะหลับสนิทตลอดคืนนะคะ แล้วก็คุณแบบหายอยาก fat ก็คืออาจจะลด ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คือลดโปรตีนลง แล้วก็เพิ่ม fat ขึ้น แต่อย่าลดโปรตีนลงนานนะคะ โปรตีนแบบ ถ้าสมมติคุณต้องการโปรตีนประมาณร้อยกรัมต่อวันนะ คุณอาจจะลดลงมาเหลือสัก แปดสิบห้า เก้าสิบ แล้วก็เพิ่ม fat อีกหน่อยนึงอย่างเงี้ย เพื่อให้เปอร์เซ็นต์สัดส่วนของ fat เยอะกว่าโปรตีนนะคะ พอคุณหลับสนิทตลอดคืนแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ ก็ปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ต่อหนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้ต้องการลดน้ำหนักไม่ได้อะไรนะคะ เนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่กำลังดีค่ะ ฮอร์โมนทุกอย่างของคุณก็จะดีไปตลอดเลย ส่วนคนที่ลดน้ำหนักอยู่อะค่ะ ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเปอร์เซ็นต์ fat ของคุณมันจะลดลงเยอะ แล้วก็น้ำหนักคุณอะอยู่ในจุดที่คุณต้องการแล้วอะค่ะ แล้วก็อย่างที่อ้อมบอกอะค่ะ การ rotate เรื่อง fat เข้าไปด้วยนะคะ คือคุณทานหนึ่งต่อหนึ่งอะหกเดือนเลยอย่างเงี้ยไม่โอเคนะคะ ให้เพิ่มแบบวันสองวันนะ ที่มี fat แบบ หนึ่งจุดห้า ต่อหนึ่งกับ สองต่อหนึ่งอะค่ะ ทีนี้กลุ่มคนที่ลดน้ำหนักอะค่ะ rotate ด้วยการทำ protein sparing นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า protein sparing ทำยังไงดู episode เก่าๆนะคะต้องทำเวลาเนื้อ protein sparing ควรจะทำวันหลังจากที่เรา up fat อะค่ะ ถ้าสมมติวันนี้เป็นวันที่เรา up fat แบบ สองต่อหนึ่งอะสอง fat สองร้อยกรัม โปรตีนร้อยกรัมอะค่ะ วันรุ่งขึ้นเราทำ protein sparing อะน้ำหนักอะจะลงเร็วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่น้ำหนักลงเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ ประมาณสักอาทิตย์ละครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลอยู่แล้วอะอ้อมไม่อยากให้ทำ protein sparing นะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าน้ำหนักคุณลงประมาณเดือนละสามกิโลเนี่ย เป็นจุดที่ healthy มากอะคือผิวอะไรเงี้ยก็จะไม่เสียนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนใดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากลดแบบเร็วมากจริง ขอแบบช่วงแรกๆเนี่ยขอเร็วๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็อย่างที่อ้อมบอกอะค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็พอสัก สองสามเดือนก็มีวันที่ fat สูงวันสองวัน แล้วก็ทำ protein sparing แล้วก็ rotate การ fast เราจะช่วยได้ค่ะ เรื่องพวกนี้อ้อมพูดไว้หมดแล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดู ก็หวังว่า episode นี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไขปัญหาข้องใจของหลายๆคนเนาะ เพราะว่าร่างกายของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถใช้ one size fit all ได้เนาะ เจอกัน episode หน้านะคะ episode หน้าอ้อมว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับทาน carnivore เพื่อแก้ปัญหาภูมิคุ้มกันนะคะ อย่างพวกโรคสะเก็ดเงินเนาะ โรค depression โรคแบบผิวหนังต่างๆ อาการแบบภูมิแพ้เนี่ยค่ะ แล้วก็ leaky gut syndrome เนาะ แล้วจากนั้นก็จะสรุปวิดีโอของดรเบนจามิน บิกแมน ซึ่งอ้อมว่าน่าสนใจมากนะ เขาจะเล่าเรื่องว่าอินซูลินทำงานยังไง แล้วก็เรื่องอินซูลินกับกลูคากอนนะคะ แล้วดรเบนเนี่ยเขาจะต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเขาเป็นนัก วิทยาศาสตร์ด้วยเนอะเขาก็จะอยู่ในห้องทดลองแล้วเขาก็จะมีแบบ คือประสบการณ์ที่เขามีอ่ะมันไม่ใช่แบบแค่กับคนไงคะคือเขาทดลองกับตัวเซลล์ด้วยเนาะว่าเออเซลล์ไขมันเวลามันอยู่ในห้องทดลองกับฮอร์โมนตัวไหนมันตอบสนองยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ้อมว่าน่าสนใจดีอะค่ะพอดูแล้วมันก็จะเข้าใจเยอะขึ้นเนาะแล้วก็จะมีเรื่อง uncoupling ก็คือจับไมโตคอนเดรียแยกกันนะคะคือเขาจะเขาจะอธิบายละเอียดเลยว่าทำไม คีโตนเนี่ยมันถึงทำให้น้ำหนักลงได้เยอะมันมีกลไกหลายอย่างนะมันไปทำให้ไมโตคอนเดรียค่ะผลิตพลังงานน้อยลงด้วย เขาเรียกว่าจับไมโตคอนเดรียแยกกัน สนุกมากเลยนะตอนอ้อมฟังแล้วอ้อมก็ขำอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่าลืม subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งนะคะเวลาอ้อมอัพวิดีโอจะได้รู้แล้วก็ ฝากกดไลค์แล้วก็แวะมาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะจะได้ทำวิดีโอดีๆต่อไป เจอกัน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ